สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Healthy and Beauty ค่ะ
เคล็ดลับสุขภาพดี
แฟชั่นอัปเดตเทรนด์ สองพันยี่สิบสี่
เทรนด์ฮิตความสวยความงาม อยู่กับเราทั้ง สาม สาวแบบนี้นะคะ ดิฉันธนสรอมาตยกุลค่ะ
ค่ะ ปริลลิตามั่งสูงเนินนะคะ
ฝนกัญญาพักอินทรักษาค่ะ
วันนี้นะคะตื่นมากับความสดชื่นสดใสนะคะ
ค่ะ อืม
วันอังคาร
อืม
ค่ะ
สีชมพ
ค่
ู
สดใสมากนะคะ
ะ
ช่วงนี้เนี่ยเราต้อนรับเทศกาลตรุษจีน
อืม
ใช่
ใช่
นะคะเราต้อง
ค่ะ
ค่ะ
มาพร้อมกับความสดใสนะคะ จากภายในสู่ภายนอกเลยก็ว่าได้
อืม
แน่นอนคุณผู้ชมค่ะ เรื่องราวการดูแลตัวเองนะคะ เรื่องราวเทรนด์แฟชั่นนะคะ ต้องอัปเดตกับเราทุกๆวันนะคะ Healthy and Beauty และสิ่งที่สำคัญนำมาฝากกันเฉพาะแฟนๆรายการของเรา นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ อย่าง Black Sesame Oil จี เอช นะคะ วันนี้ที่จัดโปรมาฝากกันถึง สอง โปรด้วยกันคุณผู้ชม ใครที่อยากเอาไปบำรุงผิวผมเล็บนะคะ วันนี้จัดโปรมาฝากนะคะ ซื้อหนึ่งกระปุกคุณผู้ชมคะเราแถมฟรีให้ไปเลยนะคะ ถึง สอง กระปุกด้วยกันค่ะ ต้องบอกว่า หนึ่ง กระปุกบรรจุ หกสิบ แคปซูลนะคะ ปกติแล้วเนี่ยราคากระปุกละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะคุณผู้ชมคะวันนี้ซื้อ หนึ่ง กระปุกแถมฟรีไปเลยถึง สอง กระปุกรวมเป็น สาม กระปุกนั้น จาก เก้าร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้เหลือเพียง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ อีกหนึ่งโปรสุดคุ้มนะคะ ซื้อ สอง กระปุกไปเลยค่ะ เราแถมฟรีให้ถึง สาม กระปุกนะคะ ซึ่ง ห้า กระปุกนี้นะคะ จากราคาทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ วันนี้เหลือเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น อยากได้รีบโทรก่อนใครตอนนี้นะคะ ที่ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก สแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้าจอตอนนี้นะคะ แล้วก็ ไลน์ แอดที่ แอท มายาไลฟ์ นั่นเองค่ะ
อืม
นี่นะคะ
ดูแลสุขภาพกันนะคะ รับประทานง่ายด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เป็นแบบแคปซูลแบบเจลด้วย
ถูกต้องค่
อ่า
หาของ
ะ
นะคะ
ขวัญช่วงตรุษจีนกัน
ถูก
ถูกต้องที่สุดนะคะ เพราะว่าอีกไม่กี่วันแล้ว
ค่ะ
เราก็จะมีบรรดาญาติญาติพี่น้องเรา
ใช
มารวมตัวกัน
่
มารวมตัว
แบบว่า
อ๋
กัน
เต็มบ้านไปหมดเลยนะ
อ
อืม
คะ มาไหว้ช่วงเทศกาลตรุษจีนเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ประเด็นแรกที่เราจะพูดถึงก็คือเรื่องของอาหาร
อืม
อ่า
ผลไม้
ค่ะ
ค่ะ
อะไรดีคะที่เราจะเอามาไหว้เจ้า
นี่ก็
ไหว้
ผลไม้
จริง
เทพเจ้าผลไม้มงคล
มงคล
อ
อาหารมงคลรว
อ่า
ืม
มไปถึงสุขภาพดีด้วย เราทานก็แข็งแรงด้วย ไม่อ้วนด้วยแล้วก็ไม่เป็นพิษต่อร่างกาย
ค่ะ อ๋อ เออ
ค่ะ
วันนี้มีมาแนะนำคุณผู้ชมนะคะ
เลิศเลย
ว่าอาหารประเภทไหนบ้างที่ดีต่อร่างกายแล้วก็ดีต่อการไหว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
อืม
อย่างแรกเลยค่ะคุณแนะนำนี้ค่ะ
ค่ะ
ไก่ต้ม
อ่าแน่นอนไก่
อื ม
อันนี้เป็นเมนูที่แบบว่าทุกบ้านจะต้องมีรับช่วงเทศกาลตรุษ
ต้ม
โอ
จีน
คลีนค้ลีนนะ
ถูก
คลีน
ค่ะ
ไก่ต้มนะคะ
คลีน
ต้มทั้งตัวถือว่าเป็นเนื้อสัตว์ชนิดหนึ่งที่อยู่ในชุดชาแซเขาเรียกว่าเป็นชุดซาแซและโง่แซ
อืม
คนจีนนี่ก็ต้องเคยได้ยินประโยคนี้เนาะ
อืม
ใช่ใช่
เราคนไทยนี่เอ๊ะแปลว่าอะไรเนาะอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ นั่นน่ะดิ
ซึ่งไก่เนี่ยเขาแสดงถึงความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ รวมไปถึงมีความอุดมสมบูรณ์และความขยันขันแข็ง
ค่ะ
โดยในเนื้อไก่มีโปรตีนที่สูง โดยเฉพาะบริเวณช่วงอกไก่ค่ะคุณ
โอ้
มีไขมันน้อยด้วย
ใช
อืม
่
รวมถึงการนำไก่ไปต้ม ก็ยิ่งทำให้ไม่เป็นการเพิ่มแคลอรี่เข้าไปอีก ก็คือแคลอรี่น้อย
ค่ะ
ใช่
อืม
นะคะสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนักนี่เหมาะมากๆเลย การกินไก่ต้มสามารถทำให้ร่างกายได้รับโปรตีนอย่างเพียงพอด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มมวลกล้ามเนื้อได้ดี
ค่ะ
นอกจากนี้เนื้อไก่ยังมีพวกวิตามิน B โอ้วิตามิน
อ่า
A ก็มีวิตามิน
ค่ะ
E ก็มี รวมไปถึงวิตามิน
อ่ะ
K คือมีครบเลย B A E K
โอ้
แล้วก็มีกรดอะมิโนที่จำเป็นเขาต้องบอกว่าเป็นโปรตีน
เออ
อืม
ที่ดีนะคะ
อ
ใช่ค่ะ
โปรตีนจากเนื้อืสัตว์จากไก่เนี่ยเพราะว่าคือถ้าเราอ่ะจะเลือกรับประทานอ่าโปรตีนเนาะพวกเนื้อสัตว์อ่ะเขาบอกว่าให้เลือกทานจากเนื้อขา
ม ค่ะ
ใช
อ
วจะดีกั
่
ื
บเรามากกว่าแล้วก็ไขมันจะต่ำกว่า
ม
ไขมันต่ำกว่า
ด้วย ใช
อืมค่
นะคะแต่สำห
่
ะ
รับคนที่แบบว่าเออไม่ไม่จำเป็นอ่ะ ไม่ต้องไขมันตรงต่ำอะไรหรอก ก็จะเลือกกินตรงน่อง
น่า
อ๋อสะโพก
ไม่กินหรอกอกอ่ะ
มีความกรุ้มกริ่ม
สะโพ ก
ใช
น่อง
่
ละมุนดีนะคะ
แล้วก็หนัง
เออโอ้โหหนังด้วยอันนี้
ค่ะ หนัง
มา
มาเต็ม
ด้วย
ทางนี้มาทางนี้เลยนะ
อ่
เออ
คะ
า
ค่ะ
แต่เขาดีมากนะ ไก่ต้มเนี่ยช่วยบำรุงเลือดด้วยเพราะว่าสามารถช่วยผลิตเซลล์เม็ดเลือดแดง
ค่ะ
รวม
ค่ะ
อ่า
ไปถึงยังสามารถช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายด้วยนะคะ
ค่
ค่ะ
จากไก่ค่ะเมนูต่อไปคือปลาดีกว่า
ะ อุ้ยอันนี้ก็ดี
นี่ไง
ปลานะ หลายบ้านนี่ก็คือมีปลาไว้เป็นของไหว้
ค่ะ
โดยปลาที่นิยมนำมาใช้ก็จะเป็นพวกปลากระพง
อืม
ปลากระบอก
อ่า
ปลาจาระเม็ดอะไรแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ปลามีความหมายถึงความอุดมสมบูรณ์
อืม
อืม
มีเงิน มีทองเหลือกินเหลือใช้ มีโชค มีลาภ มีความมั่งคั่งร่ำรวย
ค่ะ
เต็มที่กันไปเลยนะคะ ในเนื้อปลาเนี่ยมีอะไรดีบ้างอีก มีโปรตีน มีไขมันดี โดยเฉพาะกรดไขมันโอเมก้าสาม
ค่ะ
อืม
เป็นกรดไขมันที่จำเป็นต่อร่างกาย สามารถช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคไขมันในเลือดสูงได้นะคะ
อืม
แล้วก็ยังช่วยลดการจับตัวของเกล็ดเลือดได้อีกด้วยอืม
ดีมาก
นี่แหละปลากินดี
ค่ะ ปลา ดี
ค่ะ
โดยเฉพาะผู้สูงวัยย่อยง่ายมากด้วยนะคะ
เอออันนี้ดี
ค่ะ
อันนี้ดีค่ะ
อืม อ้าวจากอาหารคาวแล้ว
ค่ะ
นะมาดูที่ผลไม้กันบ้างดีกว่า
อ่ะผลไม้มาเลย
สีนี้ก็เป็นสีมงคลเพราะฉะนั้นเรา
อืม
ค่ะ
ต้องจัดแอปเปิลแดงค่ะ
แอปเปิลแดง
อ่ะแน่นอน
แอปเปิลแดงนะคะเป็นผลไม้ที่มงคลมากในช่วงตรุษจีน
ค่ะ
โดยเฉพาะแอปเปิลสีแดงหรือว่าสีชมพูอมแดงก็ได้เช่นเดียวกัน
อืม
มันจะมีความหมายถึงความสงบสันติสุขนี
อืม
อืม
่นะคะแอปเปิลจัดเป็นผลไม้ที่ช่วยบำรุงร่างกายได้ดี มีสารอาหารหลากหลายทั้งวิตามิน B วิตามิน A วิตามิน C แคลเซียมโฟเลตแมกนีเซียมโพแทสเซียมฟอสฟอรัสและสังกะสี
ค่ะ
โอ้โห มีเยอะมาก และที่สำคัญก็คือเบต้าแคโรทีนนะ
อืม
ค่ะ
คะ ก็สามารถช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน มีสารต้านอนุมูลอิสระ และชะลอวัย ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็ง
อืม
โรคหัวใจ
อืม
บำรุงสมอง ลดการเกิดโรคสมองเสื่อม
อ่
ค่ะ
นี่นะ
า
ให้ผู้สูงวัยรับประทานแอปเปิลแดง
อุ๊ย ประโยชน์เยอะมาก
แต่ว่า ก่อนทานต้องล้างให้ดีด้วย
ค่ะ
อ๋อแน่นอน
เพราะว่าเราจะสังเกตนะบางทีแอปเปิลเดี๋ยวนี้
ถูก
ค่ะ
เออเก็บเอาไว้เป็นแบบเดือนมันก็ยังไม่แห้งไม่เหี่ยว
โห
มันอาจจะมีสารอะไรที่เขาเคลือบมาอีกทีเพราะฉะนั้นก่อนรับประทานอาจจะล้างให้สะอาดก่อน
อื ม ค่
ค่ะ
นะคะหรือไม่บางคนอาจจะอ่ะปลอกเปลือกก็ได้
ะ
อื
อืม ปอก
อืม
ม
เปลือก แต่ว่าเออเปลือกนี่ก็ดีต่อร่างกายเหมือนกันนะ
ดีต่อร่างกายแต่ถ้าสมมติคุณไม่มั่นใจจริงๆไงแบบว่าเฮ้ยแบบโอ้ย
อ่า
สมมุติว่าไม่มีน้ำ
มันเคลือบอะไรไว้หรือ
ล้างค่ะ
จะล้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เปล่า เออไม่มีน้ำจะล้าง
เออ
รีบรีบเอาปอกมีมีดอะไรเงี้ยเออนะ
ไม่มีน้ำยาอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็ปอกเปลือกไปนะคะ
ได้
ต่อไปอันนี้ก็ดีค่ะองุ่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะองุ่นสีแดงหรือสีอมม่วงแบบนี้
อา อืม
เป็นตัวแทนสื่อถึงความโชคดี เจริญก้าวหน้า
ค่ะ
ความงอกงามเพิ่มพูน
อืม
ในองุ่นแดงจะมีสารอาหารที่สำคัญก็คือ resveratrol นะคะ
อ่า
แล้วก็ฟลาโวนอยด์นะคะ เป็นสารทั้งสองชนิดสามารถจะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจ
ค่ะ
ค่ะ
ยับยั้งเซลล์มะเร็งต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ
อื
และที่สำคัญเป็นสารที่ช่วยลดการอักเสบต่างๆ
ม
ชะลอความแก่
ค่ะ
บำรุงปอด เพิ่มการไหลเวียนเลือดได้เป็นอย่างดีนี่
เออ
อร่อยองุ่น
ใช่
<laughs> สดชื่น
อืมต้องเป็นสีนี้นะ
ชอบ ต้องเป็นสีนี้เนาะ
สีแบบแล้วก็สีนี้ก็คือมงคลด้วยไงออก
ค่ะ
เออ
แดงๆ ออกม่วงๆอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
เอาต่อไปค่ะ มารับประทานอันนี้คือที่แบบว่าชอบมากแล้วก็
คืออะไรคะ
เวลาผู้ใหญ่เขามักจะให้เราหมายถึงว่าเรามาไหว้แล้วผู้ใหญ่ก็จะ
อืม
ค่ะ
ให้เรากลับไป หรือว่าบางทีเราอาจจะให้ผู้ใหญ่ก็ได้เช่นเดียวกันก็คือส้มนั่นเ
ค่ะ อ่า
อ่
นี
อง
าสัญลักษณ์ของค่วามโชคดีเฮง
ใช่
ค่ะ
วาสนา
ๆวาสนา
โชคดีร่ำรวยแบบนี้นะคะ และก็ยังหมายถึงมีชีวิตที่ยืนยาวอีกด้วย ก็เหมือนแบบว่าต่ออายุนะคะ
ค่ะ อื
ให้อายุยืนแล้วก็ให้สุขภาพแข็งแรง
ม
และในส้มนั้นมีวิตามินซีสูงนะคะ แล้วก็มีวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน D
ค่ะ
แน่นอนค่ะช่วยลดการอักเสบบำรุงสายตาบำรุงกระดูกและฟันด้วยนะคะ ต่อต้านเซลล์มะเร็งได้อีกด้วย
อืม
และก็ช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจ
ค่ะ
ดีงามมากๆเลย
ประโยชน์ก็เยอะเนาะ
และ อ้าวจากกล้วยประโยชน์เยอะมากเลยจริง
ค่ะ
อันนี้ที่ฉันก็ชอบค่ะกล้วยหอมมีแต่เอาแบบของชอบๆ
ค่ะ
อืม
ทั้งนั้นเลยกล้วย
อืม
ค่ะ
หอมค่ะ แสดงถึงการมีลูกมีหลานเอาไว้สืบสกุล
อ๋อ
อ๋อหอ
นะเขาใช้กล้วยหอมเป็นสัญลักษณ์
เออ
และก็กล้วยเนี่ยมันจะเป็นสีเหลือง ยังหมายถึงความร่ำรวยมีเงินมีทอง กล้วย
อืม
อ๋อ
ที่นิยมนำมาจัดเป็นของไหว้ก็คือกล้วยหอมนั่นเองนะคะ แน่นอนเรารู้อยู่แล้วว่ากล้วยมีดียังไงมีวิตามิน A C B เบต้าแคโรทีนด้วยนะคะ
ค่ะ
มีใยอาหารลดความเครียดบำรุงสายตาบำรุงหัวใจนะคะ
อืม
ต่อไปสาลี่ทองค่ะคุณ
โอ้อันนี้ชอบม
ค่ะ
สาลี่ทองนี่หอม
าก
โอ
หวานนะ
้
ค่ะ
ชอบมากสีทองก็แน่นอนนะคะ
กรุบกรอบค่ะ
มีโชคมีลาภเงินทองไหลมาเทมาร่ำรวยจนเหลือกินเหลือใช้
อ่า ค่ะ
เท่าไหร่ก็ไม่หมดนะสาลี่ทองเป็นผลไม้ที่มีฤทธิ์เย็นสามารถช่วยแก้ร้อนในดับร้อนได้ดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีวิตามิน B วิตามิน C วิตามิน K แคลเซียมแมกนีเซียมอีกด้วยค่ะ
ค่ะ
มีสารที่ช่วยขับปัสสาวะนะคะ รวมถึงช่วยปรับสมดุลของน้ำตาลในเลือดได้อีกด้วย
อืม ว้าว
และสุดท้ายค่ะคุณแนะนำนี้เลยค่ะส้มโอ
อืม อ่
ค่ะ
ส้มโอเป็นสื่อแสดงถึงความสมบูรณ์
าส้มโอ
อ่า
อุดมสมบูรณ์โชคดี ถือว่าเป็นผลไม้มงคลที่แบบว่าขาดไม่ได้เลยสำหรับส้มโอเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เอ่อส้มโอเนี่ยก็จะมีพร้อมเลยของวิตามินซีโพแทสเซียม
อืม
ฟอสฟอรัส โซเดียม แล้วก็มีเส้นใยสูงด้วย ส้มโอมีสรรพคุณช่วยในการขับสารพิษออกจากร่างกาย
อืม
ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็ง และยังช่วยแก้ไอ
ค่ะ
แก้อาการปวดศีรษะขับเสมหะ บรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อได้อีกด้วยนะคะ
โอ้โหดีงามมากมีค่วาม
ใช
อื
แต่ละอย่าง
หมายดีๆแล้วก็มีประโยชน์มากเลยนะคะแต่ละอย่างในอาหาร่ที่นำมา
ม ค่ะ ใช
ค่ะ
ไหว้
อืม
นะคะ
เออนะคะ